หลวงพ่อท่านบอกทางลัดเนี่ยเราเรียนทางลัดนะเนี่ย ลัดสุดๆเลยเนี่ย ก็จิตอยู่กับพระไง เข้าถึงพระเมื่อไหร่ก็รู้ทุกอย่างนั่นแหละ <laughs> เพราะท่านมีทุกอย่าง <laughs> อยากได้อะไรก็ได้แต่มันทำยากหน่อยยุคนี้นะพูดถึง ยุคนี้มันวัตถุมันเจริญ คนติดวัตถุนะ ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะติด หลวงตาก็ติดวัตถุ เอาว่าเป็นประโยชน์ไง <laughs> ใช่ไหมล่ะ ยากพูดถึง ถ้าทำได้เนี่ยท่านก็จะมีประโยชน์มาก มากนะพูดถึง ไม่ได้ชาติเดียวด้วย บางคนปรารถนาใหญ่เนี่ยโอ้ไปเร็วด้วยท่านบอก เพราะว่าถ้าทำในชาตินี้นะ ตลอดชีวิตนะ เขาอธิษฐานเกิด อธิษฐานกับหลวงปู่อธิษฐานกับโพธิสัตว์ทุกองค์ เป็นสายใยเดียวกันเนี่ย อธิษฐาน ตายเกิด เกิดทำตายเกิดทำตาย ในศาสนาขององค์ของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันต่อพระศรี เนี่ย พอตายปั๊บก็เกิดทำ เพราะนั้นมนุษย์ในยุคนี้มันพอดีไง บางส่วนก็ยังลบกันบางส่วนก็ยังปกติอยู่ไง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็มันก็ยังลบกันอยู่ไง พระพุทธเจ้าท่านนิพพานไปแล้วมนุษย์ในยุคนี้มันก็ยังฆ่ากันอยู่ เดี๋ยวมันฆ่ากันเสร็จนะ พอมันตายกัน มากแล้วมันก็หยุดนะ พอมันเจริญทางวัตถุแล้วเดี๋ยวมันก็ฆ่ากันใหม่ไง นะเห็นไหมเจริญแล้วเสื่อม เป็นอย่างนี้แหละเพราะจังหวะเราดีเราเป็นนักบวชเนี่ย ยังไงก็มีคนช่วยเราอยู่แล้วไง มนุษย์ช่วยเราอยู่แล้วไง เป็นนักบวช เป็นมนุษย์พิเศษ เนี่ยเราเป็นมนุษย์พิเศษนะเนี่ย ไม่ไปไหนฮะอยู่วัด <laughs> บางคนไม่ได้ออกจากกุฏิหลายคนนะเนี่ย ถามว่าอยู่ได้ยังไงอ่ะ มันต้องมีเครื่องอยู่ไงถึงจะอยู่ได้ ถ้าไม่มีเครื่องอยู่ไม่มีใครอยู่ได้หรอกเชื่อสิ อย่างอยู่ในเนี่ยอยู่กันทุกวันเนี่ยถ้าท่านไม่มีเครื่องอยู่นะ โอ้ยอยู่2 วันท่านก็ดิ้นแล้วจิตท่านน่ะ กูจะไปแล้ว <laughs> ถ้าท่านมีเครื่องอยู่นะ ยังไง ไล่ท่านก็ไม่ไปหรอก <laughs> ไล่ยังไงก็ไม่ไป บางคนที่ไล่ไม่ไปผมไม่รู้จะไปไหน ไม่มีที่จะไป <laughs> เพราะฉะนั้น อย่าลืมว่าที่ของเราเนี่ยนะถ้าท่านเรียนจบนะ เรียนจบพอเรียนจบเอาแค่ป.1 ก็พอแล้ว อย่าไปถึงป.4 เลยป.1 นะ ในอนาคตท่านแก่นะท่านก็มีประโยชน์ละ ประโยชน์มากนะฮะ ท่านมองขาดเลยฮะ มองรูปมองนามมองรูปมองนามขาดเลยฮะ ท่านไปโดยสายใยของจักรพรรดิสายใยของพรหมวิหารสายใยของหลวงปู่ ไปเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายลองคิดดูดิ <laughs> ท่านจะเดือดร้อนไหม ไม่ เพียงแต่ท่านอยากรวยหรือไม่อยากแค่นั้นเอง พอถึงลิมิตตรงนั้นน่ะไอ้คำว่าอยากเนี่ยท่านลดลงอยู่แล้ว ท่านก็ทำ พอดีอยู่แล้ว ใหม่ๆก็อยากหรอก พอฝึกเป็นนานเข้านานเข้าเนี่ยมันรู้ตามความเป็นจริงแล้วถามว่า ท่านจะอยากมากไหมไม่ ท่านก็จะเอาพอดี พอดี พอดีในชีวิตของเราเนี่ย โชคดีนะเนี่ยพูดถึงว่า มาอยู่เนี่ย คนไม่มีอะไรในโชคดีฮะ ไม่มีอะไรคือไม่รู้จะคิดอะไร ใช่ไหม <laughs> ก็มันไม่มีอ่ะไม่ต้องคิดแล้ว มีอาหารที่จะอยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคก็จบแล้วไง อย่างคนที่มีนะถามว่า เขาคิดไหมเวลาเขาไปไหนอ่ะ คิดนะ กลัวบ้านจะขโมยกลัวโน่นกลัวนี่ เพราะมีไง ถ้าไม่มีแล้วก็ จบเรื่องละ ถ้ามีก็ขายไปเถอะ เอาก็มันก็ไม่มีไง ไม่มีตอนมีชีวิตอยู่กับไม่มีตอนตายเท่ากันไหมเอา เท่ากัน <laughs> ท่านถึงบอกว่าคำว่ามีกับไม่มีอ่ะ มันก็เหมือนกันนะ มีก็คือไม่มีไม่มีก็คือมีไง มีแล้วเอาไปได้ไหมไม่ได้มันก็ไม่มีอีกแหละ ถ้าคิดได้นะ ท่านโชคดีแล้ว ท่านมากินนอนสวดมนต์อย่าไปไหนก็แล้วกัน อย่าไปหาเรื่องนะ ถ้าท่านหาเรื่องแสดงว่าท่านไม่รักตัวท่านเองแล้ว คนที่อารมณ์เสียคนที่หาเรื่องเนี่ยคือคนที่ไม่รักตัว คนที่รักตัวเองเนี่ยเขาจะไม่อารมณ์เสียเข้าใจไหม เขาจะอารมณ์ดีแสดงว่าเขารักตัวเขาเอง มนุษย์เนี่ย มีใครรักเราจริงๆมีไหม ไม่มี พ่อแม่เรายังรักลูกไม่เท่ากันเลย เพราะนั้นเราต้องรักตัวเราเอง <laughs> ถ้าเรารักตัวเองเราได้เนี่ยคนอื่นเขามองเราเป็นยังไงอ่ะ ดูดีไหมดีอ่ะ เนี่ย กินนอนสวดมนต์น่ะถูกแล้วล่ะ มีอะไรก็ปรึกษาหลวงปู่ มีอะไรก็กินเยอะๆเขาให้กินสองรอบไหม ให้ไหมสองรอบไหม รอบเดียวเหรอ ถ้าจะกินสองรอบล่ะ อ๋อหาปิ่นโตมาใส่ ถ้ามันเหลือใช่ไหม กินรอบเดียวเลย กินเยอะๆกินแล้วมานอน จะได้ฝันไง <laughs> เวลาจะคุยอ่ะมันก็ไม่อยากคุยแล้วมันก็อยากนอน นอนฟังเสียงสวด นอนข้างบนนี้ก็ได้ ไม่มีใครว่าหรอก ดึกๆมีคนนอนไม่ตู้ไหนเนี่ย เนนเหรอ อ๋อเนี่ยมานอนแถวเนี้ย มัน ไม่ร้อนด้วย เนี่ยมีพัดลมด้วย โอ้ถ้าเป็นหลวงตานี่ยึดเลยดึกๆตีหนึ่งตีสองมายึดเนี่ย เผลอๆเห็นวิญญาณเข้าๆออกๆนะที่นี่มันแหล่งพลังงานนะวิญญาณเข้าออกตลอดเวลานะบอกก่อน <laughs> สมัยหลวงตาอยู่คนเดียวบางคนเนี่ยมานอนไม่ได้นะ นอนไม่ได้เลยต้องไปนอนใกล้ๆหลวงตานู่นข้างในนู่น <laughs> เข้าๆออกๆ